สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเมืองการปูผ้าใบนะครับการปูผ้าใบในคลองไส้ไก่มื้อนี้ขออนุญาตพูดภาษาลาวนะครับเว้าจาภาษาอีสานพื้นถิ่นของเฮานะครับการปูผ้าใบของเฮากับปูไปเรื่อยๆครับสำหรับการทำงานคนเดียวนะครับก็บ่เป็นเรื่องยากนะครับสำหรับการปูผ้าใบในคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่นี่ครับถ้าเราขุดเป็นทรงตัว วี นะครับมีพื้นที่ลาดเอียงเขาสิปูง่ายครับที่ผ่านมาเฮาขุดเป็นแบบแนวตรงนะครับเพราะว่าดินมันแข็งมันขุดยากเฮาก็เลยเป็นแนวตรงมาข้องหนึ่งข้องสองมันก็เลยบ่สวยงามปานใดข้องสามนี่เฮามาซ่อมบำรุงใหม่ปรับปรุงใหม่ครับการปูผ้าใบของเฮาก็ง่ายขึ้นลื่นขึ้นเนาะครับเนาะบัดนี้การปูผ้าใบคนเดียวนี่สำหรับคลองยี่สิบห้าเมตรครับความยาวนะครับความกว้างด้านบนเด้อสองเมตรสามสิบครับพี่น้องความกว้างพื้นพื้นก้นบ่อนะครับหรือว่าก้นบ่อนี่ครับหนึ่งเมตรสามสิบนะครับรวมกันเราก็จะเหลือเศษไว้กบดินฝั่งละยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับการปูแบบนี้นะครับหรือว่าการขุดแบบนี้นะครับ เราจะได้ความกว้างนะครับสิได้ความกว้างหลายครับพี่น้องความกว้างคือสองเมตรสามสิบความลึกคือแปดสิบห้าเซน ก็สิได้คลองที่ใหญ่คลองที่สวยงามนะครับฝีมืออาจสิบ่ทันดีปานใดครับเฮาก็พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆครับเสร็จคลองนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดคลองหนึ่งใหม่นะครับคลองเก่าของเราที่มันผ้าขาดหรือผ้าชำรุดเกิดจากรากไม้นะครับรากไม้หรือว่าหมาแมวนะครับสัตว์ต่างๆที่มันลงไปกินน้ำลงไปหาปลาจับปลาส่วนมากก็สิเป็นหมาครับลงไปนะครับก็ฝากไว้นำครับสำหรับคลิปนี้การปูผ้าใบก็เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องปูผ้าใบแล้วเราก็เปิดน้ำครับเปิดน้ำไล่ระดับอย่าเฝ้าฝังดินเด้อครับอย่าเฝ้ากบดินอย่าพึ่งกบดินเด็ดขาดเพราะว่าให้ผ้าเพิ่นตึงให้เพิ่นไล่ระดับน้ำเข้ามาก่อนนะครับถ้าเราขุดเป็นทรงตัววีผ้าเพิ่นสิบ่ย่อนตกนะครับเพิ่นสิอยู่ในระดับนี้ตลอดเพิ่นสิค่อยๆไล่ๆมานะครับจากดินที่เราวางไว้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อมรินทร์ศูนย์น้ำเที่ยง Facebook อมรินทร์ศูนย์น้ำเที่ยง YouTube อมรินทร์แฟนเพจเด้อสวัสดีครับ